สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอุมาพร บุญเปียก ครูโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยกระจ่างสิงหเสนี ครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยกระจ่างสิงหเสนี วันนี้จะมานำเสนอ นวัตกรรมวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best practice นวัตกรรมคือ Clean Model สร้างสรรค์คนดีศรีพระยา สู่สุจริตชน โดยใช้โครงงานคุณธรรม บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอแรงบันดาลใจที่ผู้จัดทำได้นำมาใช้ในการจัดทำนวัตกรรม มีแนวคิดดังนี้ค่ะ 1. หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 มุ่งพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข และมีความเป็นไทย พระกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง พระบรมราโชบายด้านการศึกษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้านคือ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 แนวคิดด้านโครงงานคุณธรรมหรือโครงงานความดี เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการทำความดีคุณธรรมแบบเชิงรุก โดยให้ผู้เรียนที่เป็นเด็กและเยาวชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านเทคนิควิธีการเรียนรู้แบบโครงงาน หลักแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน 2 เงื่อนไขความรู้และคุณธรรม โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริต ในฐานะครูผู้สอนจึงนำนวัตกรรมคลีนโมเดลสร้างคนดีศรีพระยา สู่สุจริตชน โดยใช้โครงงานคุณธรรม บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นตัวขับเคลื่อนพัฒนานักเรียนให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาส่งเสริมนักเรียนโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยกระจ่างสิงหเสนี ให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือทักษะและกระบวนการคิด ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เป้าหมายก็คือนักเรียนโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัยกระจ่างสิงหเสนีทุกคนได้รับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เชิงคุณภาพนักเรียนเกิดคุณลักษณะ 5 ประการคือทักษะและกระบวนการคิด ความซื่อสัตย์มีวินัยอยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะ การกระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน Clean Model สร้างคนดีศรีภรยาสู่สุจริตชน โดยใช้โครงงานคุณธรรมบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราขับเคลื่อนการขับเคลื่อนใช้โครงงานคุณธรรมในการขับเคลื่อนกระบวนการดำเนินงานใช้ PDCA ในการดำเนินงาน แล้วก็ใช้หลักของ Clean Model ค่ะ หลัก Clean Model ก็คือ C ชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนหน่วยงานองค์กรที่มีส่วนสนับสนุน การจัดการศึกษาเข้าร่วมดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่การร่วมการศึกษาปัญหา การวางแผนดำเนินงาน การตัดสินใจ การแก้ปัญหา เพื่อขับเคลื่อนให้กิจกรรมโครงงานดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมคือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ และก็ร่วมรับผิดชอบค่ะ L ผู้นำนะคะ คือพัฒนาทีมให้นักเรียนพัฒนาทีมงานขึ้นมา สร้างภาวะผู้นำให้กับนักเรียน โดยสร้างกลุ่มผู้นำให้กับนักเรียน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมทำโครงงาน เป็นนักเรียนแกนนำในการทำโครงงานคุณธรรมค่ะ E ประสิทธิภาพนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาพื้นฐาน ผู้ปกครองชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้ร่วมกันรับรู้ตรวจสอบการพัฒนา ร่วมประเมินประสิทธิภาพ และประเมินประสิทธิผล ร่วมรับทราบถึงปัญหาและพัฒนาสู่ความสำเร็จ ในเป้าหมายร่วมกัน โดยการติดตามการดำเนินงานทุกขั้นตอนด้วยวิธีการนิเทศแบบกัลยาณมิตร A เที่ยงตรงค่ะ การทำงานทุกอย่างต้องมีความเที่ยงตรง มีความรับผิดชอบต่อสังคมชุมชนโดยรอบ มีการติดต่อประสานงานเชื่อมโยงเครือข่าย รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่รับมอบหมาย รับผิดชอบต่อผลงานโปร่งใสตรวจสอบได้ และมีการทำงานอย่างเปิดเผย มีรายละเอียดของงานที่ชัดเจน มีการประเมินหลังการทำกิจกรรม หลังการทำโครงงานคุณธรรม N คือปกติ ให้ครูและบุคลากรนักเรียนทุกคนดำเนินการทำความดีอย่างสม่ำเสมอ การสร้างเสริมและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การทำความดีต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพราะคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆสะสม ให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนจนเกิดเป็นพฤติกรรมความเคยชิน และฝังรากลึกลงไปในจิตใจของผู้เรียนของผู้ปฏิบัติค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานคือใช้วงจร PDCA นะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจครูแกนนำและผู้ที่เกี่ยวข้อง 2 คือจัดประชุมชี้แจงผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนได้แก่ครูนักเรียนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาชุมชน 3 อบรมพัฒนาครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ 4 ผู้บริหารและครูแกนนำพัฒนาแผนงานคุณธรรมในโรงเรียนโดยมีนักเรียนแกนนำเป็นทีมงานร่วม ทีมงานปฏิบัติร่วมกับนักเรียนทั้งโรงเรียนดังนี้นะคะ คือ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการทำงานในโรงเรียน 2. กำหนดคุณธรรมเป้าหมายและระบุพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตเพื่อเป็นเป้าหมายในการดำเนินงาน 5. ทุกคนในโรงเรียนร่วมกันคิดโครงงานคุณธรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการโรงเรียนสุจริตโดยดำเนินการดังนี้ค่ะ นักเรียน 1 นักเรียนแกนนำร่วมกับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนร่วมกันคิดความดีที่อยากทำปัญหาที่อยากแก้ว่ามีอะไรบ้าง 2. ให้นักเรียนทุกคนค้นหาข้อมูลหรือหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์และคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 3. ให้นักเรียนทุกคนร่วมกันคิดวิเคราะห์เพื่อเลือกวิธีการที่ดีที่สุด 4. ให้นักเรียนทุกคนร่วมกันวางแผนการดำเนินงานโครงการ 6. นักเรียนทุกคนร่วมกันปฏิบัติโครงงานคุณธรรมตามที่ได้วางแผนไว้ 7. มีการนิเทศติดตามโดยครูที่ปรึกษาครูประจำชั้น นะคะ 8 คือการประเมินผลการดำเนินงาน แล้ว 9 ก็คือรายงานผลการดำเนินงานค่ะ ผลการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์หรือประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรมนะคะ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนก็คือ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และคิดเชื่อมโยงแบบบูรณาการ มีทักษะการทำงาน กระบวนการจัดการ และมีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะที่ดีงาม คุณลักษณะที่ดีที่โรงเรียนกำหนด เกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ผ่านการลงมือปฏิบัติโครงงานคุณธรรม ตลอดจนมีความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและต่อสังคม ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน มีทิศทางการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ชัดเจน มีผลงานคุณธรรมที่ดำเนินงานในโรงเรียนที่สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและสังคมเล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาการคิดและคุณธรรมให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม โรงเรียนจึงได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนให้การสนับสนุนส่งเสริมให้กำลังใจรวมถึงด้านงบประมาณ ครูทุกคนมีส่วนร่วมให้ความร่วมมือร่วมใจอย่างเต็มที่และเต็มใจมุ่งมั่นตั้งใจจริงและทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจพัฒนานักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน นักเรียนให้ความร่วมมือและมีความพร้อมในการร่วมกิจกรรม คิดเองทำเองแก้ปัญหาเอง เห็นคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาตนเอง เห็นคุณค่าและความสำคัญการพัฒนาโรงเรียน ผู้ปกครองพร้อมให้การสนับสนุนในการทำโครงงานเป็นอย่างดี มีส่วนร่วมในการทำโครงงานคุณธรรม บทเรียนที่ได้รับการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดคือครู และผู้ปกครองจะต้องเห็นความสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพราะการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมต้องอาศัยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพราะคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆสะสมให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนจนเกิดเป็นพฤติกรรมความเคยชินและฝังรากลึกลงไปในจิตใจของนักเรียนค่ะ การเผยแพร่ผลงานและการได้รับการยอมรับ การเผยแพร่ผลงาน ผู้จัดทำได้เผยแพร่ผลงานในเว็บไซต์โรงเรียน ก็ได้รับการยอมรับได้รับรางวัลชมเชยระดับประถมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองเสนาะประเภททีม ระดับภาคคณะสงฆ์และระดับจังหวัดค่ะ โรงเรียนเป็นองค์กรดำเนินงานดีเด่น ด้านการป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 นะคะ ระดับชาติภูมิภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดโครงงานคุณธรรมงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครค่ะ ได้รับรางวัลการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีม 5 คน ระดับเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ค่ะ ความสอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการนะคะ Best practice สอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการดังนี้นะคะ 1. ทักษะกระบวนการคิดคือขั้นตอนการทำโครงงานการเรียนรู้และทักษะกระบวนการทำงานจริง เริ่มตั้งแต่ร่วมกันคิดวางแผนการหาอุปกรณ์ต่างๆ การแบ่งงานและการร่วมกันทำงาน การประสานงานและการประเมินผลค่ะ มีวินัยมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่รับมอบหมาย การตั้งใจในการทำโครงงาน ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโครงงานและข้อตกลงค่ะ ซื่อสัตย์สุจริตคือการมีความซื่อตรงต่อการปฏิบัติงานและข้อมูลที่ปฏิบัติผลที่ได้จากการทำโครงงาน อยู่อย่างพอเพียงก็คือใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำโครงงาน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการจัดทำโครงงาน การตัดสินใจจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลและรอบคอบค่ะ มีจิตสาธารณะคือการนำโครงงานที่นักเรียนศึกษาเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน นำโครงงานไปสู่การปฏิบัติค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพการดำเนินโครงงานคุณธรรมของนักเรียนค่ะ ค่ะดิฉันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรม Best Practice โรงเรียนสุจริตนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ